Evening everybody. สวัสดีครับท่านผู้ชม หลังจากเราใช้เชนไดร้ท์ฉีดเข้าไปในแผลแล้วนะครับ ทีนี้ก็จะมาฉีดจุลินทรีย์นะครับ ฉีดจุลินทรีย์รักษาแผลจากภายในนะครับ ให้กับสุนัขของเรานะครับ ตุตันคามุนใช้จุลินทรีย์ตัวนี้นะครับ เล็กซอนเอ็ก สำหรับขวดใหญ่นี่ใช้ฉีดม้าสัตว์ใหญ่วัวนะครับ ขวดเล็กนี่สัตว์ปีกก็ฉีดได้นะครับ สำหรับ part นี้นะครับ ต่อจากเชนไดร้ท์นะครับ ก็ใช้จุลินทรีย์นะครับ ฉีดตามเข้าไปนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับ part นี้นะครับ สวัสดีครับ